เราขับรถผ่านมาสนามหญ้าเราเห็นเห็ด เราเห็นเห็ดถั่วพี่น้องจ๋า เห็ดถั่วดอกกำลังงามๆเลยพี่น้องดู นี่ กี่ดอกนี่ โอ้โห หลายดอกอยู่เด้พี่น้อง นี่เห็ดถั่ว เห็ดถั่วจ้าเห็ดถั่ว อู้หลายดอกอยู่นะ นู่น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  แล้วก็นู่นอีก เดี๋ยวจะพาลองเก็บดูจ้ะ เดี๋ยวจะพาเก็บดู เห็นไหมพี่น้องจ๋า นี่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  นี่คือเห็ดถั่วจ้ะ โอ้โห นี่ เราจะพาเก็บเห็ดถั่วกัน จะได้กี่ดอก บ่มีหอถุงใส่ได้พี่น้อง เห็ดถั่วมันมาขึ้นนำทางเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า ดอกกำลังงามๆเลย ว้าว นี่ดอกน้อยอีกสองดอก ชึบ ชึบ เดี๋ยวเขาเก็บก่อนเขาเสียหมอน้ำใส่เนาะพี่น้อง นี่ ผู้ใดมาเหยียบของสาวสีชมพูเนี่ยมีฮอตคนมาเหยียบถิ่ม นี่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  โอ้ยนี่คือการมาเก็บ เห็ดถั่วข้างถนน เก็บเห็ดถั่วข้างถนนจ้ะ เก็บเห็ดถั่วข้างถนน ถุงสิใส่กับบ่มีเด้อบาดเนี่ย นี่จ้ะ กำลังขึ้นก็มีได้พี่น้องนี่นี่กำลังขึ้นเล็กๆเล็กๆผู้ใดมาเหยียบถิ่มกะหลายจ้ะ เบิ่งแน่คนมาเหยียบถิ่มมุนเอเล่บักหลายเลย เก็บเก็บเก็บ เก็บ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 นี่ เห็นไหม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  บ่ได้แคร์คนขับรถผ่านไปผ่านมา นี่เดี๋ยวจะพาเก็บอีก พี่น้องจ้ะ ได้ไปหาถุงมาใส่ได้มีถุงบ่น้อในรถเนี่ยเนาะ นี่นี่ นี่จ้ะเห็ด เก็บกล่อง เราเก็บ รถก็เยอะเยอะพี่น้องเสียงดัง นี่จ้ะ รถก็วิ่งเต็มเลย นี่ อุ๊ยมัน มันถ้าได้โผล่ขึ้นมาก็มีจ้ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวยังไม่ได้เดินดูทั่วนะนี่ เรายังเจออีกอยู่ นี่จะโอ้ยดอกนี้อ่อนมาก กำลังงามๆดอกนี้กำลังงามเลย ดอกนี้กำลังงามเลยดู โอ้ยคนนั่น ห้อยคนมาเหยียบ คือใดบุจ้ะบักลายเลยคนมาเหยียบถิ่ม คนมาเหยียบถิ่มย่างไปเบิ่งอีกทางนึงน่ะอย่างเยอะเลย ที่รอยคนเหยียบแล้ว พี่น้องจ้ะ